ความต้องการสมุนไพรจีนที่เพิ่มขึ้นจากทั่วโลกและผลผลิตที่ออกสู่ตลาดน้อย ทำให้สมุนไพรจีนมีราคาสูงขึ้น เมืองป๋อโจว มณฑลอานฮุย เป็นที่ตั้งของตลาดสมุนไพรจีนที่ใหญ่ที่สุดของจีน แต่ละวันมีการซื้อขายสมุนไพรมากกว่า 2,800 สายพันธุ์
白术吧，
ผู้ซื้อในตลาดบอกว่า
丹皮和那个白芍这几样涨得还是比较厉害的。
สมุนไพรหลายชนิดมีราคาสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เช่นไป๋จูที่ใช้ในการรักษาความอยากอาหารและอาหารไม่ย่อย
白术去年应该是60块钱左右吧，今年
และเปลือกรากโบตั๋นที่ช่วยการไหลเวียน
选货应该。
这货大概
เลือด ผู้ซื้อบอกว่าปีที่แล้วไป๋จูมีราคาประมาณ 300 บาทต่อกิโลกรัม แต่ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 900 บาท ขณะที่ผู้ค้าบอกว่าไป๋จูชุดนี้หนักประมาณ
有260 公斤，
260 กิโลกรัม
发往浙江。
จะถูกส่งไปยังมณฑลเจ้อเจียง ราคาเพิ่มขึ้นประมาณ 500 บาทต่อกิโลกรัมจากปีที่ผ่านมา
这一年之间断断续续，大概涨了有
ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 750 ถึง 1,000 บาทต่อกิโลกรัม
100块钱左右。2023 年初。
ในบรรดาสมุนไพรทั้งหมด cat's claw buttercup root ที่มีสารต้านการอักเสบ มีราคาเพิ่มขึ้นมากที่สุด
10 到100 公斤左右，还是管理好的，
โดยตอนนี้ราคาสูงกว่าปีที่แล้ว 8-10 เท่า
管理不好的话也几十公斤。
ตัวแทนจำหน่ายบอกว่าสาเหตุมาจากปีที่แล้วมีผลผลิตลดลง
去年是因为减产，然后产量减少嘛。你像一亩。
ความนิยมสมุนไพรจีนที่เพิ่มขึ้นในต่างประเทศ เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ราคาสูงขึ้น ในช่วง 2 เดือนแรกของปีนี้ เมืองป๋อโจวส่งออกสมุนไพรจีนมูลค่ากว่า 425 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 15% เมื่อเทียบกับปีก่อน
23年的话，我们企业整体的出口
ผู้จัดการทั่วไปบริษัทยาบอกว่า ปีที่ผ่านมาบริษัทส่งออกสมุนไพรจีนคิดเป็นมูลค่ากว่า
大概在650 万美元左右。今年呢，就是第一季度
230 ล้านบาท
也已经达到了300万美元了。
และคาดว่าปีนี้มูลค่าการส่งออกจะเพิ่มขึ้นประมาณ
我们预计的话，今年肯定要出口额的话要增长50% 左右。
50% สมุนไพรจีนและประสิทธิภาพของการแพทย์แผนจีนเป็นที่ยอมรับจากทั่วโลก ล่าสุดมีการส่งออกสมุนไพรจีนไปยัง 196 ประเทศ